สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะมีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับผมนี่ฮะ โกลเด้น คาเรน นะครับ หรือว่าคาเรนสีทองนั่นเองนะครับ ซึ่งไอตัวลูกอมดาวนี่ก็อวยเถื่อนมากๆเลยนะ <laughs> ไอตัวลูกอมดาว ไอตัวคาเรนนะครับผม นี่ฮะประกาศมาเรียบร้อยนะครับผม skill นะดูก่อนเลย สร้างสามอาคารนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปในตำแหน่งที่ยืนนะครับ ถ้าไม่ออกนี่คือเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ ตกพื้นที่ของตัวเองเนี่ย ล็อก เอ่อ เขาเรียกว่า ล็อกค่าผ่านทางนะครับผม แล้วก็คูณเพิ่มค่าผ่านทาง สองสี่แปด ก็คือแปนยานนั่นเองนะครับผม แปนเรืออากาศนะฮะ ในชื่อภาษาไทยนะครับ แล้วก็ skill ที่สองเนี่ยนะครับผม เอ่อ เมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ เอ่อ เขาเรียกว่า ผลักคู่ต่อสู้นะครับ ไปยังเมืองของเรานะฮะ ถ้าไม่ออกนะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมัดนะครับผม หมัดนวม หมัดนวมชกนั่นเองนะครับผม แต่มีพ่วง skill ที่สองมานะครับผม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กักขัง ก็คือมีเขาเรียกว่า มีปืนฟองสบู่ด้วยนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ ซึ่งถามว่าโหดไหม โอ้โห skill เอาดูจาก skill ก่อนนะครับ ไม่ดู buff นะครับ ก็ถือว่าโหดอยู่นะ โหดอยู่ โหดอยู่ ผมมองว่าโหดอะอะ คือไอ้หมัดเตะนี่คือ ปกติเนี่ย ไอ้จี้เนี้ย ไอ้จี้สองช่องเนี้ย เราก็อยากใส่นะ ไอ้หมัดเตะ ไอ้ปืนฟอง ไอ้สามช่องเนี้ย แล้วก็ไอ้แปนยาเนี่ย ผมมองว่า เฮ้ย สาม เรามีจี้สามชิ้นไง เหมือนใส่ในการ์ดใบเดียวอ่ะ เออ แล้วก็มีล็อกเมืองคูณด้วย ผมว่ามันโหดนะ เออ มีสี่ skill อ่ะ ในตัวเดียวนะครับ แล้วก็ในช่วงเวลามี buff เนี่ย นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เอ่อ ยังไงอะ ดึงฝ่ายตรงข้ามนะฮะ ภายในแถว เอ่อ ช่องหน้าหลังสี่ช่องนะครับผม และย้ายไปคือดูดแล้วเด้งไปเมืองที่แพงที่สุดของฉันนะครับ คือมัน มันโหดอ่ะ เออ ผมบอกเลยว่ามันโหดนะ คือมันถือว่าเรา เราเหยียบเมืองตรงเนี้ยอาจจะไม่แพงพอไง แต่เด้งไปแลนด์มาร์คที่แพง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะมีพวกแบบว่า ยังไงอะ หลุมดำอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเราเราไปเราสร้างหรือเราเหยียบเราก็ต้องไงก็ต้องพกหลุมดำไปด้วยนะ ผมมองดูแล้วยังไงก็ต้องพก คือเซตของมันเนี่ยฮะ ยังไงก็ต้องมีหลุมดำนะครับผม นะ ก็นี่ฮะ ผมมองว่าโหดนะ อ่ะ แล้วก็วิธีการหานะครับผม ก็คงจะยากอีกอะฮะ ผมบอกเลยว่ายากแน่นอนนะครับ ไม่มีง่าย อีเวนต์หลังๆเนี่ย อืม อ่า เนี่ยฮะ ก็ผมมองน่าน่าจะเป็น ไอ วี ป่ะ หายาก <laughs> ไอ วี แน่เลยนะครับผมหายากนะฮะ อืม ก็น่าจะเป็น S นั่นแหละ S ใช้ตั้งสามใบ ซึ่งแบบ มันจะมีหนึ่งในการ์ด A เนี่ยฮะ หนึ่งในการ์ด A สำหรับผมมองว่าจะยากก็คือตัวนี้แหละครับผม ไอ วี นะ สี่นั่นเอง หรือเปล่านะ ขอเดาไว้ก่อนนะครับผม หรือไม่ก็ต้องมีไม่หนึ่งกับสามเนี่ยครับ เนี่ยไม่หนึ่งก็สามนะครับผม ที่ผมมองว่าน่าจะออกยากนะฮะ ตอนนี้เรามีเพชรอยู่ประมาณสัก เก้าพันห้าร้อย นะฮะ เดี๋ยวลองไปไปลองสุ่มดูสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับ ไปลองเปิดดูนะครับ มีอะไรอะฮะ อ๋อ จี้สามวันนะ ไม่มีอะไรนะ เราก็ไปสุ่มกันแล้วกันนะครับ ไป ฟืบ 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 อ้าว ไอ วี กับสามมา หนึ่งกับสองหายนะครับผม อะไรยากกันแน่วะ หนึ่งกับสองเหรอ หรืออะไร เอ้ย สองมาอยู่นะ หนึ่งเหรอ ทุกคน บอกแล้ว มันต้องมีตัวยาก แต่เราดู เรานึกไม่ออกนะครับ ว่าตัวไหนจะยากนะครับผม หนึ่งครับผม เอ หนึ่ง นั่นเอง มึงเอากูแล้ว โอ้โห ไม่โผล่เลยนะครับผม เดี๋ยวนะฮะ นี่ <laughs> โอ้ย ตัวนี้นี่เอง เฮ้ย มันใช้แค่ใบเดียวเองนะทุกคน เออว่ะ ใช้แค่ใบเดียวด้วยนะ เฮ้ย แล้วก็ต้องไปหานะครับผม น่าจะมีรวมได้นะ ผมดูละ น่าจะมีรวมได้อยู่ ต่อก่อนนะครับผม ยังไม่มานะครับหนึ่ง ก็คงจะหาแล้วครับผม อีเวนต์เนี้ยนะ ดูดิ เออ เฮ้ย มันเกินไปไหมอ่ะ อ่า ผ่านไปแล้วพันสองนะครับ อือหือ <laughs> ล็อกจริงๆ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวนะ คือมันเกินไปไหมเพื่อน คือมันก็ล็อกไปนะหนึ่งอ่ะ เออ เฮ้ย ล็อกไป ดูดิ อือหือ โอ้โห โอ้โห สองพัน สองพันนะครับผมทุกคน <laughs> สองพัน สองพันหนึ่งไม่มาครับ นะ เฮ้ย มันเกินไปไหมอ่ะ เออว่ะ เดี๋ยว หนึ่งอยู่ไหนครับผมขอแคปไว้หน่อยนะฮะหนึ่งอยู่ไหน <laughs> ก็ หา ผมคงหาแล้วครับผมก็มีอีเวนต์การเล่นตามนี้นะ อืม ก็มีอะไรเนี่ยอีเวนต์พิเศษนะครับผม อืม ได้จากอะไรเนี่ย ล็อกอินนะครับผมหรือว่าส่งไป cover สีทองนะครับ อืม อ่ะก็ ลองดูกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเนี่ยผมสุ่มไปแล้วนะครับ สองพัน แล้วมันก็ <laughs> ไม่ได้เลย เอ หนึ่ง นะครับผม โอเคนะครับผมก็คงตามนะครับผมแต่ขอเป็นทำนอกอีเวนต์แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมารีวิว ให้ให้ดู skill มันนะครับผมว่าเฮ้ยจัดเซตยังไงถึงถึงจะโหดนะ หรือยังไงทุกคน นี่เพิ่งเจ็ดนาทีนะฮะอ่ะ ไปต่อเลยก็ได้อ่ะไปต่อไปต่อทุกคนไปต่อแล้วกันนะครับผม มันมันก็เกินไปนะบางทีนะ สองพันนะครับผม หนึ่งไม่มาเลยนะฮะ ดูดิ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่หนึ่งอย่างเดียวนะผมมองแล้ว A บวก A บวกหนึ่งนะฮะ A บวกหนึ่ง มันหืมมองดูไม่ไม่ง่ายนะครับผม อีเวนต์นี้ผมบอกเลย เดี๋ยวให้ดูฮะมีรวมไหม นี่ครับผมเป็นรวมนะครับผม เป็นรวมอยู่ รวมมันก็จะได้เดี๋ยวนะ อ่าเนี่ยฮะได้ตามนี้นะหนึ่งสองสามแล้วก็ S นะครับผมอ่าเดี๋ยวลองดู ลองรวมให้ดู แม่ เดาผิดนะฮะทุกคน เดาผิดนะฮะ ลองรวมให้ดูสัก สักครู่นะครับสักครู่ อืม จะลองขายนี่กันโอเค รวมครับผม น่าจะได้เป็นสอง กับสามครับผมหนึ่งคงไม่ได้ฮะดูแล้ว หนึ่งนี่ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างนะฮะดูแล้วยากมากดู ดูก็รู้เลย นะฮะ สุ่มไปนี่ อีกสี่ร้อยนี่คือเข้าสู่ สามพัน ครับผม เออดูดิ ทุกคน มึง ผมมองดูแล้วนะ สามพัน นะครับผมผ่านไปแล้วฮะ เรามีแพ็คน่าจะมีแพ็คแถมปะไปดูนะครับผม เออ ฟืบอืม แพ็คแถมครับผม สอง สอง <laughs> สาม แม่มีอยู่เท่านี้แน่นอนนะครับผม ผมรอให้มันแบบว่า เออ ไอ้นี่ก่อนดีกว่านะครับผม ผมมองดูละ เรารีบสุ่มแล้วมัน มันจะละลายเพชรสำหรับคนที่มีเพชรเยอะ พวกที่ทำอีเวนต์ก่อนนะ มันเป็นเทคนิคนึงแล้วกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราลงไป ลง ลิกเพชรก่อนนะครับ ถ้ามาแพ้จังหวะแพ้แล้วค่อยมาสุ่มนะครับผม จังหวะแพ้อวยแล้วค่อยมาสุ่ม นะ ดูแล้วแม่งยากเกินว่ะ ไม่ธรรมดาครับทุกคน งานเข้ามากๆนะฮะ ดูแล้ว อือหือ เดี๋ยวผมไปหยุดคลิปรวมก่อนแป๊บนึง อ่ะ มารวมกันนะครับผม ก็ได้สองคู่นะ อืม คือ หนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ ก็ยังไม่มานะฮะ แล้วก็ต่อให้เรารวมได้ เอ หนึ่ง A บวกหนึ่ง นะครับ ก็ใช่ว่าเราจะยังจะปิดนะครับผมดูแล้วเนี่ย ยากอยู่นะ อืม ยากอยู่ นะครับผม เดี๋ยวดูอัดอยู่ โอเค ตอนนี้เราผ่านไปแล้วนะครับผม สามพัน ทุกคน ถูกปะ สามพัน นะ จาก เก้าพัน นะ เออ ไป ไปขออีกสักพันแล้วกันนะครับผม เมื่อกี้เราเคลียร์ช่องนะ โอ้โห อือหือ คุณเกินไปไหมครับ ดูดิ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห พอนะครับ สี่พัน <laughs> ทุกคน นะ มันเกินไปว่ะ เฮ้ย คือมันเกินไปอ่ะ นะ ดูดิ เอ หนึ่ง ฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผม แต่มันใช้ใบเดียวนะ A บวกหนึ่ง มันเลยล็อกมากๆไงทุกคน เออ ไอเนี่ยผมมองไว้ตัวนี้ยากกว่านะ A บวกหนึ่ง อืม ผมมองว่า A บวกหนึ่ง ยากกว่าแล้วกันนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวไว้ไปตามทีหลังแล้วกันนะครับผม ว่านี่ก็ นะ มันนานเกินไปแล้วครับ โอเคครับผม ยังไงใครจะทำอีเวนต์ดูเพชรดีๆนะครับ มีเพชรต่ำกว่า ห้าพัน เนี่ย กรุณา อย่าเลยครับผม อย่าเป็นแมงเม่านะครับ บิน บินเข้ากองไฟแน่นอน <laughs> โอเคครับผม ไปแล้วครับ